สวัสดีค่ะผมพบกับพิมโรสแล้วก็พี่เสริมเช่นเคยนะคะในช่วง
สวัสดีครับ ครับ
Healthy Delicious ค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ย วันนี้เลย ต้องขอบอกว่า
วันนี้มา
แปลกตาแล้วก็แตกต่างแน่นอนเพราะเมนูของเราวันนี้ค่ะ
อยากรู้แล้ว
คือพล่าหอยลายกรอบนั่นเอง
อือหือ
ก่อนอื่นเลยเข้าที่ส่วนผสมของเราก่อนดีกว่า นี่เลยค่ะ
ครับ
เจ้าหอยลายกรอบปุ้มปุ้ยนั่นเอง
ใช่
ก็จะมีน้ำตาล
อืม
น้ำปลาแล้วก็ ผักชีค่ะอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นรากผักชีแต่ว่าเราโขลกมาละเอียดแล้วแล้วก็อันนี้ค่ะกระเทียมหั่นละเอียดนะคะอ่า
อืม โขลกมาแล้ว อ๋อโอเค อืม
นี่เลยตะไคร้ทางนี้เลยค่ะพริกขี้หนู
อืมสีสวย
แล้วก็มะนาวค่ะ อ่า
โอเค
นี่ก่อนอื่นเลยใส่
เอาใส่มาเลยเดี๋ยวพี่ช่วยคลุก
ใส่เครื่องปรุงก่อนค่ะ เหมือน ปรุงน้ำยำนะคะ ก็ เอาเป็น รากผักชี
อ่ารากผักชีก่อนนะครับ
อืม
ได้ครับ
หอมๆเลยวันนี้หอมๆๆจะได้หนักเครื่อง
เอาใส่ได้หมดเลยใช่ อันนี้บำรุงสมุนไพรเลยนะครับ
ค่ะ อ่า แล้วก็กระเทียม
อืม
ที่สับหยาบไว้
ได้ครับ ตามใจชอบใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้อาจจะแบบรสนี่คือตามใจชอบเดี๋ยวพิมพ์รสจะหั่นพริกนะคะ
โอเค ได้ครับอ่าพี่จะ
อ่า
คั่วมันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่หอยลายกรอบลงไปนะคะ
เราก็
อ่า ทางนี้ก็ความเผ็ดนี่แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าชอบรสจัดแค่ไหนสีสันรับรองสดใสเลย
อืมโอเค นี่เลยครับ
มะนาวนี่ถ้าอยากให้บีบง่ายๆ บอกต้องคลึงก่อน
ต้องคลึงก่อนใช่ไหมฮะน้ำมันจะออกมาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่พิมพ์รสจะใส่ตะไคร้ค่ะ
ครับ โอเค
แบบบางคนนี่ทานแก้มกับผักได้เลยนะ แบบว่ามีเป็นผักกาดแก้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
ใช่ไหม นี่เมนูสมุนไพรแท้เลยนะครับเนี่ย
ค่ะใช่แล้ว
ครับ
สวัสดีครับมา
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
อิง
อิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะโหวันนี้เป็นเมนูแบบแซ่บๆเลยค่ะ
ครับ
นี่อ่า
อืม นี่เลยค่ะ ค่ะหอยลายกรอบ อ่ะเดี๋ยวต้องให้
โอ้โหสีสัน
อ๋อโอเค
พี่อิงลองชิม
จัดจ้านมาก
โอเค
แล้วคอมเมนต์ดูค่ะ
ได้ครับได้
เอาเลย
อ่า
เอาอันไหน
ครับเอาเลยครับ
ทางนี้เลยค่ะ
ได้นะครับเนี่ยทางจะเผ็ดน่าดูเนี่ยเนี่ย
ไม่เผ็ดนะพี่รสก็กำลังดีเลย
ตามคนปรุง
มีตะไคร้ซอย
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะได้หอมกลิ่นของตะไคร้ด้วย
สีสวย
โอ้โห อร่อยไหมคะ
เห็นไหมได้ยินเสียงกรุบกรุบนะ
อืม
เดี๋ยวให้พี่อิงลองแนะนำดีกว่าว่า
ครับ อืม
ขาดอะไรไหมหรือว่าอยากให้ใส่อะไรเพิ่มคะ
หอมแดงมีไหม
อืมขาดหอมแดงใช่ไหม
อ๋อ อื
ครับหอมแดงซอย
ม
ค่ะ
ใบมะกรูดใบมะกรูดจะช่วยมากครับเรื่อง
อ๋อ ครับ
อ๋อจะหอมขึ้นอะไรอย่างงี้
พร่าเนี่ย ใบมะกรูดซอยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยทำสไตล์แบบเหมือนพร่ากุ้งเผาก็คือใส่พริกเผาลงไปด้วย
อ๋อโอ้โหน่าทาน
อ๋อ
มันจะ
น่าทาน
โหอันนั้นใช่อันนั้น
หอมขึ้นมาแล้ว
อ่
หอมค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
า
โอ้ยก็เรียกได้ว่าเมนูนี้ก็ทำทานเองก็ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้สุขภาพเพราะว่ามีพวกสมุนไพรด้วย
ครับผม
ครับ
โอ้หาซื้อก็ง่ายนะคะ เพราะว่าตัวหอยลายกรอบเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เป็น snack แบบนี้แล้ว
เป็นสแน็คใช่
ใช่ค่ะค่ะโอ้สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาในช่วง
อ๋อเดี๋ยวนี้ทำ
Healthy Delicious
ครับผม
อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่อิงค่ะ ขอบคุณมากค่ะแล้ว
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ก็ขอบคุณพี่เสริมด้วยนะคะขาดไม่ได้ขอบคุณผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ยค่ะ
คุณครับ
อร่อยง่ายๆสไตล์ปุ้มปุ้ย ต้องขอขอบคุณสถานที่จาก Index Living Mall สาขาบางนา แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆนี่นะคะใส่แล้วหล่อมากค่ะ จากแมริโอสำหรับวันนี้เราสามคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ